สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสว่านไร้สายของ Puma ครับ ต้องบอกว่าเป็นตัวหนึ่งที่เหมาะมากเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาสว่านไร้สายติดบ้านไว้นะ เพื่อใช้ในพวกงานเจาะผนังฝังพุก หรือว่ายิงสกรู ในงานประกอบต่างๆเนี่ยตัวนี้ผมว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีนะครับ ตัวนี้เป็นสว่านไร้สายนะครับ เป็นรุ่น brushless motor นะไร้แปรงถ่านนะครับ รุ่นของเขาก็คือ PM สองสี่ห้า บี แอล ครับ จะมีทั้งหมดสอง speed ก็ speed แรกเนี่ยก็อยู่ที่ศูนย์ถึงห้าร้อยนะ speed ที่สองก็ศูนย์ถึง หนึ่งพันห้าร้อย อาร์ พี เอ็ม อัตราการกระแทกเนี่ยตัวนี้เนี่ยสามารถกระแทก สามารถกระแทกเจาะปูนได้ มีอัตราการกระแทกอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย กับ สองหมื่นสองพันห้าร้อย ไอ พี เอ็ม นะครับ แล้วก็ Max Torque ที่สามารถทำได้ก็คือ สี่สิบห้า นิวตันเมตร ขนาดของดอกสว่านที่สามารถใส่ได้ในตัวหัวจับเขาเนี่ยก็อยู่ที่เต็มที่นะครับ สิบมิลลิเมตรครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูด้านในกันครับ สิ่งที่เราจะได้นะครับในกล่องเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ตัวเครื่องแล้วก็แบตเตอรี่ครับ มีตัวที่คล้องนะครับ ด้านข้างเนี่ยมาให้นะครับ สามารถจะเลือกใส่ได้นะครับ แล้วก็ตัว แบตเตอรี่ charger แล้วก็มีคู่มือพร้อมกับใบรับประกัน อันนี้ก็จะเป็นรูปทรงเบื้องต้นเลยจะเห็นว่าก็จะมีลักษณะนะครับของรูปทรงคล้ายๆกับตัวใหญ่ที่ผมเคยรีวิวไปครั้งก่อนนะครับ แล้วก็ตัวสีก็หลักๆก็จะเป็นสีน้ำเงินกับสีดำนะครับ ส่วนตรงที่จับตรงนี้เนี่ยต้องบอกเป็นยางที่จับแบบถนัดมากเลยนะ เพราะว่าตรงนี้เขาจะทำเป็น texture มานะครับทำให้เราเนี่ยจับแล้วก็ถนัดแล้วก็แน่นมากยิ่งขึ้นครับ เพราะตรงนี้จะมีลายมี texture นะครับ ตรงนี้จะเป็นยางนะครับสีดำตรงนี้ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะมี เขียนไว้ตรงนี้ครับ brushless นะครับ ตรงนี้ก็จะมี status ที่สามารถดูแบตเตอรี่ได้ ส่วนแบตเตอรี่ก็ เป็นขนาด ยี่สิบ โวลต์นะครับ แล้วก็ขนาดเนี่ยอยู่ที่ สอง แอมป์ ส่วนตัวด้านหน้าตรงนี้นะครับ จะมีไฟมาให้นะครับ เวลาใช้งานนะครับ กดใช้งาน สามารถที่จะปรับนะครับ หมุนทวน หมุนตามได้ ตัวปุ่มสวิตช์นะครับ สามารถที่จะ control ความเร็วของตัวเครื่องได้นะครับ ถ้าเรากดน้อยมันก็จะหมุนช้า ถ้ากดเร็วก็จะหมุนเร็วนะครับ สามารถปรับความเร็วรอบเนี่ยได้สองระดับนะครับ ก็จะมี High กับ Low แล้วก็โหมดของเขาเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสามโหมดครับ ก็จะมีโหมด โหมดอันแรกเลยคือโหมดกระแทกนะครับ โหมดกระแทกคือโหมดค้อน สามารถที่จะใช้เจาะปูน แล้วก็โหมดที่สองเนี่ยก็จะเป็นโหมด สว่านทั่วไปนะครับ ตัวนี้ก็จะหมุนทั่วๆไปเลย แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นโหมดของสกรู การยิงสกรูโดยใช้ ระบบตัวเลขนะครับ หรือเป็นระบบคัตของเขานั่นเองนะครับ ก็จะเป็นเหมือนการเซต ตัว torque นะให้เหมาะสมกับการยิงสกรูครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัว เครื่องของเขานะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองใช้งานกันครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมจะทดลองใช้โหมด เจาะธรรมดาเลยนะครับ ก็คือโหมดอันกลางตรงนี้ ก็จะใช้ดอกขนาดสิบมิลเลยที่เขาสามารถใส่ได้เดี๋ยวมาลองมาเจาะกันครับ ไม้ที่ผมเจาะก็คือเป็นไม้สนทั่วๆไปนะครับ ก็เป็นไม้ที่เราใช้ในงาน ดี ไอ วาย ต่างๆ อันนี้หนาอยู่ประมาณสี่นิ้วหรือสิบเซนนะครับ ก็ถือว่าแรงพอเลยนะครับ ที่จะเจาะให้ทะลุได้ มอเตอร์ไม่มีตัดนะครับ ถือว่าแรงพอตัวนะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมจะใช้กับดอกลูกถ้วยแบบนี้นะครับ ก็กว้างอยู่ประมาณนิ้วหนึ่งได้นะ ดอกเขานับ diameter เนาะ เจาะได้นะครับ ก็โอเคนะครับ ถือว่าโอเคเลย สำหรับงานเจาะไม้นะ ผมจะทดลองกับเหล็กกล่องขนาดความหนาอยู่สองมิลให้ดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้เจาะเข้าไปแล้วทะลุแล้วนะครับ นี้เดี๋ยวเราจะเพิ่มสเต็ปเขาให้กว้างขึ้น อันนี้นะครับ สามารถที่จะขยายรูได้ เดี๋ยวเรามาดูเจาะนะครับ ลักษณะของโฮซอตัวนี้กันบ้างนะ อันนี้ผมก็ใช้งานบ่อยนะ เวลาเจาะผ่านเหล็กนะครับ ทะลุทั้งสองฝั่ง นี่นะครับ เจาะได้นะครับ ในบางงานนะครับ อาจจะมีลักษณะของการใช้งานคือต้องยิงสกรูยาวๆ เพื่อยึดกับโครงไม้หรืออะไรแบบนี้นะครับ นี่ครับ ลักษณะก็คืออย่างนี้ยังอย่างนี้ก็ยาวสามนิ้วเนาะ เราก็สามารถที่จะใช้งานได้ครับ ลองดูนะ นี่นะครับ แรงเพียงพอเลยครับ แต่ต้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นไม้ไม่แข็งมากเนาะเป็นไม้สนนะครับ ก็สามารถที่จะยิงได้ ลองดูสี่นิ้วด้วยนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ เวลาบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเจอหน้างานที่ต้องยิงหลังคาเมทัลชีตนะครับ เราก็ต้องยิงยึดกับโครงเหล็กบ้างนะครับ บางครั้งอาจจะเป็นโครงเหล็กนะครับ ออกยิงได้สบายนะครับ เหล็กอันนี้หนาสองมิลนะครับ ครับ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะปรับ ตัวระบบยิงสกรูตรงนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นรูปของตัวสกรูแบบนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะปรับตัวเลขเนี่ยให้เหมาะสมกับ ลักษณะของเนื้อไม้นะครับ หรือว่าลักษณะของตัวดอกสกรูเราว่ามีความยาวมากน้อยขนาดไหนครับ แสดงเนี่ยอย่างนี้เห็นไหมครับ มันแรงไปนะครับ มันก็จะทำให้หัวสกรูเนี่ยลงไปจมเลยนะ เดี๋ยวผมปรับกลับมาหน่อยครับ นี่ครับ แบบนี้เห็นไหม จะเห็นว่าสกรูเนี่ยมันก็จะลงไปพอดี นี่นะครับ ถ้าดอกยาวขึ้นมาหน่อย เราก็ต้องปรับ ให้มัน เยอะขึ้นเพื่อให้มันเหมาะสมนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ นี่ นี่นะครับก็นี้ก็เป็นอีกหนึ่งระบบที่เราสามารถเลือกใช้งานได้ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบระบบของตัวกระแทกนะครับของตัวสว่านตัวนี้นะ เราก็แค่ปรับ นะครับมาที่โหมดค้อน ตรงนี้เลย ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะลองเจาะเพื่อฝังพุกครับ เพราะผมคิดว่างานส่วนใหญ่เนี่ยที่ใช้ในบ้านเนี่ยเราก็จะเป็นการฝังพุกติด พวกดวงไฟหรือว่าติดแขวนอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเจาะพุกตรงเนี้ยสองตัวเพื่อที่จะติดโคมไฟนะครับ ต้องบอกว่านี่เป็นเสาปูนคอนกรีตนะครับ ก็สามารถที่จะเจาะได้ นี่นะครับ เห็นไหมครับ สามารถที่จะใช้งานของการเจาะฝังพุกเนี่ยได้สบายเลย ผมจะเจาะตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้สองรู ก็สามารถเจาะได้จะเห็นว่าเจาะนิ่มเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับกับสว่าน สามระบบนะครับ ตัวนี้ของ Puma นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ที่สำหรับใครจะมองหาสว่านมาใช้งานอยู่ ก็สามารถที่จะดูเป็นตัวเลือกได้นะครับสำหรับใครที่สนใจสินค้าตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์นะครับของสินค้าตัวนี้เนี่ยแนบไปให้นะครับผมลองเข้าไปดูข้อมูลแล้วก็เป็นตัวเลือกในการเลือกซื้อได้ สำหรับการรีวิวในวันนี้ก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ